นี่พริกไทยนี้แผงใหญ่100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 360พริกไทย100 460นี่อีก80 540
อันนี้10 บาทใช่หรอ
แคบหมูทำแบบ10 บาท
ไม่ได้ทำ5 บาทเหรอ
ไม่ได้ทำแล้ว ทำ10 บาทแล้ว
มันจะกรอบไหมเนี่ย
กรอบ กรอบแล้วมันกรอบอยู่แล้วกลัวมันเหม็นหืน ดีกว่า แคบหมูมันชอบเหม็นหืน
เดี๋ยวคอยลองก่อน
ถ้าไม่กรอบมันก็ไม่ชวนกินน่ะนะ
เออ
มันกินไปแล้วกำไรอ่ะ
เอามาทอนมาสิ
แบงค์พันบ่มีทอน
ขี้เกียจเข้าหลายครั้ง
แบงค์พันบ่มีทอน
ว่า
อะไรขายของมาแบงค์พันไม่มีทอนวันนี้นะ
เอาปิงกรอบไปให้เลย
540
มาทอนมา
เอายังบ่มีเพิ่งออกมาร้านแรก
เขาเยี่ยตัง
ไปรักทำไมอีกทีนึง
แกไม่เห็นเอง
ฮะปัดโท อืม
เดี๋ยวต้องไปรับเขามากกว่าหงใหญ่เดี๋ยวเราก็มากรอบ
ดูเอาไว้นะครับท่าน ที่สนใจอาชีพขายขนมแผงเห็นไหมครับ
กรอบ เท่าไหร่นะ
540ครับ พริกไทย ดูไว้นะครับพริกไทยนี่ปลาหมึกต้มจืด อันนี้กุ้งฝอย นะปลาหมึก ถั่ว เชอรี่
มันยังไม่ด้วยเนี่ย ลมกับเขา
แคบหมู
ลมยังพอทันเขามันยังกรอบ
เอาถั่วออกแผงนึงมันเหลืออยู่นี่อีก
ไว้หลายวันมันก็
เอาถั่วออกแผงนึง
ถั่วออกแผงหนึ่งก็เหลือ500ดูไว้นะครับถ้าสนใจอาชีพนี้
อืม
ผมก็บอก
ทำเป็นอาชีพ
ทุกคนเลยนะฮะว่ากุ้งแห้งพริกไทยอะไรพวกนี้ขายได้ทำเถอะ ร้านค้าเขาซื้ออยู่ ขายได้ ไม่รู้จะเริ่มต้นอะไร นี่แหละทำพริกไทยเลย พริกไทยกุ้งแห้งเห็ดหอมเครื่องต้มจืด ร้านค้าเขาขายอยู่แล้ว
ไม่เอา
500 บาทครับ500 บาท ร้านเดียว500 บาท
อ๋อ
เร็วจะไปวางข้องแล้วเอาเร็วๆเอาไป อันนี้ไม่เอา
100 200 320
หมดเวลาวางแล้วเร็วๆเอาไปเก็บ
320 บาท ร้านค้า ถ้าเราสนิทกันแล้ว ส่วนใหญ่ผมจะทำแผงละ100 บาทส่งให้ลูกค้าเลย ถ้าเรามือใหม่เราอาจจะทำแผงละ40นะครับ เนี่ยอย่างร้านเนี้ยเขาเป็นร้านขายกับข้าวด้วยร้านขายของชำ ถ้าร้านไหนที่เขาขายกับข้าวด้วยขายหมูขายเนื้อขายผัก พวกเครื่องเทศเครื่องกับข้าวพวกนี้จะไปไวเนี่ยผงพะโล้ ผมก็ทำส่งแผงละ100นะฮะ อันนี้ปลาหมึกต้มจืด100 บาท25 ห่อ เห็ดหอม100 บาท25 ห่อนี่ พริกไทยขาวแผงละ100ใกล้หมดแล้วแต่วันนี้พริกไทยผมหมด พริกไทยดำแผงละ100นะฮะ กุ้งแห้ง แผงละ100ลงไว้2 แผง นี่2 แผง แผงนี้ยุบไปเยอะแล้ว อันนี้กุ้งฝอย เห็นไหมฮะกุ้งฝอย แผงละ125 ห่อ เครื่องต้มจืดก็ใกล้หมด ดูเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่เราทำ10 ห่อ40ก็ได้นะครับพอเราสนิทกับร้านค้าแล้ว เราค่อยเพิ่ม เป็นแผงละ100ลูกค้าก็ไม่ว่า ผมไม่รู้จะพูดยังไงถ้าเราสนิทกับลูกค้าแล้วนะ เราขายอะไรลูกค้าเขาก็จะซื้อนะ ช่วยซื้อ จริงๆก็ไม่เชิงช่วยซื้อหรอกลูกค้าเขาก็ขายอยู่แล้ว เป็นการอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเห็นไหมฮะ เนี่ย ร้านขายของชำที่เขาขายแนวพวกนี้เขาจะขายดี คุณก็ลองไปหาร้านค้าแถวบ้านคุณน่ะที่เขาขายผักขายหมูด้วย ขายของชำด้วย เขาจะขายไว นี่ ขนมแผงสหภู ข้าวโพดทอด นะฮะ หนังปลาถั่ว เหลือง ถั่วไม่มีเปลือกถั่วลันเตา ปลางา ถั่วกรอบแก้ว เห็นไหมฮะ ของใกล้หมดหลายตัว เดี๋ยวผมค่อย เอามาเติม บางทีร้านค้าเหลือนิดเหลือหน่อยเขาก็ยังไม่อยากเอา เราก็ต้องอาศัยมาบ่อยๆ เฉลี่ยแล้วอาทิตย์ละหนควรจะมานะครับ อาทิตย์ละหนมาดูลูกค้าสักทีเนี่ยเหลืออย่างละห่อ พอดีของผมหมด พุทราจีนเหลือห่อหนึ่ง มะเขือเทศเหลือ2ห่อ อันนี้บริษัทกุระ บริษัทกุระ ผมใส่ถุงยาถุงซองเล็กๆ บางทีผมก็ใส่10ห่อ40บางทีผมก็ใส่25ห่อ100 บาท เนี่ยบริษัทกุระ เยลลี่เหลือ2ห่อเชอร์รี่เหลือ1ห่อ นี่มะขาม ทานตะวัน มะม่วงหยี เดี๋ยวเราค่อยเอาของมาเติมให้ลูกค้า ขั้นแรกเลยคุณต้องรู้จัก คุณต้องรู้จักร้านค้าก่อน คุณต้องสร้างความสนิทสนมกับร้านค้าก่อน สินค้าคุณก็ต้องค่อยๆเพิ่ม อย่ามีแค่4อย่าง5อย่างมีเยอะยิ่งดีผมบอกเลยนะครับมีเยอะยิ่งดี อย่าไปกลัว ใหม่ๆอาจจะขลุกขลัก ใหม่ๆอาจจะไม่คล่อง นะ ร้านนี้ผมทำเหล็กมาให้นะคุณดู เหล็กอย่างใหญ่ ตอนแรกเอามาลูกค้าบอกไม่เอาไม่เอามันใหญ่เกิน เดี๋ยวนี้ชอบ เพราะว่าออกแบบมาเป็นพิเศษเลยคือชั้นล่างให้ลูกค้าเขาแขวนของเล่นได้ ถ้าไปทำอันหนึ่งก็1,000 กว่าบาทนะเหล็กอันเนี้ย ชั้นล่างให้ลูกค้าแขวนของเล่น ด้านหน้าแขวนขนมของเรา นะข้าวเกรียบกุ้งนะหมูกระจก พยายามหาสินค้ามาให้หลากหลาย ส่วนด้านหลังนี่เป็นของเล่นของคนอื่นเขา เรามีเหล็กเราไม่จำเป็นต้องหวงเหล็กนะครับก็แบ่งปันกัน เพราะเราไม่มีของเล่นเราไม่ได้ขายของเล่นคนอื่นเขาก็มาขาย บางอย่างก็5 บาท10 บาท นี่ นะ ของเราก็มีนิดหน่อย บางทีก็มีขนมเด็กนิดหน่อยเนี่ยของสหภูกระเทียม ลองศึกษากันนะครับ แนะนำได้แค่นี้แหละส่วน การจะประสบความสำเร็จหรือไม่อยู่ที่คุณและ คุณต้องมองเองคุณต้องหาเองหาโอกาสเอง เป็นอาชีพเสริมก็ได้ถ้าคุณรู้จัก หาสินค้า นะ หมวดกับข้าวเนี่ยเวลาใครโทรมาคุยกับผมหรือไลน์มาคุยกันผมก็จะบอกทุกคนเลยทำเฮอะทำเฮอะ พริกไทยขาวทำเฮอะกุ้งแห้งเห็ดหอมเครื่องต้มจืดทำเฮอะ ผมก็ไม่รู้นะว่าทำกันหรือเปล่า ผมก็ทำขายของผมอย่างเงี้ย นะทำขายตลอด